โอเคก็สวัสดีนะวันนี้อยู่กับรายการ Steep Family อยู่กับผมโบ๊ทคุงนะก็วันนี้อยู่กับพี่เป้แล้วก็อยู่ใครพี่เป้ไอ้หน้าเดิม ไอ้หน้าเดิม
อยู่หน้าเดิมครับผมมีน้องเบียร์มาม่าต้มแล้วก็น้องเปรมครับ
ไอ้หน้าเดิม ใช่ใช่เออ
นี่
เอา
หน้าเดิมหน้าเดิม
หาเรื่องเหรอ
น่าจะเอาใช่
โอ้
ก็
ไหม
โห
มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับบ้านระเบิดครับ
ครับ อยู่ๆอยู่ๆบ้านมันก็พรึมหายไปส่วนหนึ่งครับผม
เข้าเซิร์ฟมาบ้านระเบิดแล้วก็เนี่ยตูเตียงดูเตียงพังไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหเซ็งเขามีน้องขอมาว่าขอ cast โปเกมอนหน่อยก็นี่มาจัดให้แล้ว จัดให้เบล
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมโปรเจกต์โปเกมอนที่เรากำลังจะเล่นกันต่อไปนี้ก็คือเราจะออกเดินทางกันครับ
ครับ พี่เป้ครับผมเป็น NPC ไว้พี่เล่นประตู
อ่า เรารู้ไหมครับ NPC จะมีจุดจบยังไงครับ เอาเครื่องหันมาข้างหลังเลยครับ
โอ้โห
โอ้ช่วยด้วย
ขวาน
คอนทอคอนทอ
เฮ้ยก็มีน้องมดน้องชื่อน้องมดคนหนึ่งฮะเขา
เฮ้ย
request มาว่าให้จับคลอยคิง แล้วโยนลงลาวาแล้วลงน้ำจะเป็นคลอยคิงซอมบี้มาลองไหมพี่เป้ลองไหม
ลองหน่อยก็ดีครับแต่เดี๋ยวเราออกเดินทางกันก่อนดีกว่าแล้วระหว่างทางเราเจอปลาเราก็จับปลากินสักนิดหนึ่งนะครับ
เออ ไม่เอาตอนนี้เลย
เอาตอนนี้เลยเหรอ
อ่ะพี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับ
ครับผม
พี่โบ๊ทครับ
ก็บางคนมีน้องนะครับขออีวงอีวุยมาเดี๋ยวจับให้นะฮะ
เมื่อกี้มาม่าต้มเรียกมีอะไรครับผม
ผมมีลาวาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไปใส่นู่นเองโอเคฮะ โอเคเราจับคอยคิงกันดีกว่า ใช้อุลตร้าบอลเลย
ผมให้ฟรีเลยนะลาวา
ก็โหยเมื่อกี้ตอนที่3นะ36ใช่เป้36ใช่ไหม เขาน้องเขา request กันมา
ได้แล้ว
โหคือฮาเลยมิวเนี่ยคือฮากันเลย
อ๋อจะแจ้งให้ฟังครับที่ไอ้มิวตอนแรกตัวแรกอะครับเจอครับ
ครับ
อีกสองตัวครับหมั่นไส้ครับเลยเสกมาไล่ฆ่าเล่นครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> หมั่นไส้ครับผมหมั่นไส้
คลอยคิง
ครับ
พอไม่อยากจะเจอมันก็ไม่ค่อยมีนะพอจะเจอแล้วอุลตร้าบอลจับเลยครับ
รถคงเอาวัตบอลจับคอยคิงเนี่ยนะ
ครับพี่ เอาได้แล้วเอาเลย
ของธรรมดาก็เหลือเฟือพี่โบ๊ทครับ
โหดร้ายว่ะ
โอเค
บอลมันหรูเกินไปอะโบ๊ท
เอาได้ได้ไหม
เสียดาย
ได้แล้วครับโอเคหนึ่งตัวเราจะไปสองตัวนะเอาไปทดลองสองตัว
คอยคิงของกูโคตรซวยเลย
ทดลอง
<laughs>
จับฉันมาทำไม
โอเคมาคอยคิงมาเป็นหนูทดลองให้ดีกว่าว่า
อ่ะพี่โบ๊ทครับมาที่บ้านเลยครับผมพร้อมที่จะวางลาวาทุกเมื่อ
คิงคงสงสัยว่ากูทำอะไรให้มึง
เนี่ยอยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหมห้ามวางลาวานะอยู่บ้านไหมนะอย่านะ
ผมวางที่อื่นเลย
ไม่เป็นไรพี่มี
เดี๋ยวมาม่าต้มอย่าเพิ่งครับต้มอย่าเพิ่ง
โอเคได้แล้วป่ะเดี๋ยวเราไปบ้านไปเลยครับไปเอา PC
เฮ้ยเจอโปเกมอนน่าสนใจตัวหนึ่งครับ
โปเกมอนอะไรครับ
เอ้ยเอ้ยจะจับ เอ้าเอ้ามันตายไปแล้ว
เดี๋ยวเจอ
ไอตัวที่มันมีไข่อ่ะ
อย่างรวดเร็ว มีไข่เหอะ
มีไข่สองใบ
มีไข่สองใบนั่นมันมนุษย์เพศผู้แล้วครับโบทคุงครับอันนี้มีไข่ที่มันอยู่ตรงพุงมันนะครับ
หน้าท้อง
ต้องพุงมัน
เออ อ่า
ถ้าฆ่าได้เราได้ไก่มาเลี้ยงเดียว
ไม่เมื่อกี้พี่จะจับว่ามันเป็นโปเกมอนหายากอะ
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยครับพี่มันไม่อยู่ตรงส่วน
แต่ว่า มันโดน
เอาพี่บัวครับพี่บัวครับลาวา
มันโดนโดโด้จิกตายไปแล้วครับเมื่อกี้
เฮ้ยไม่มีลาวาต้องไปเปลี่ยนโปเก
เออพี่โทษ
พี่บัวครับผมมี
มอนครับ ต้องเปลี่ยนโปเกมอนก่อนโปเกมอนในนั้นไม่มี โอเค
งั้นผมไปวางในบ้านให้เลยละกันง่าย
น้องบอกว่า
วางในบ้านบ้านก็ไหม้ดีครับ
บ้านมึงสิโอ้โห
บ้านมึงนี่ครับผมแหม
งั้น
พาแม่งเถอะ
ผมไปวางบ้านผมก็ได้
แม่งวางปั๊บเกิดอุบัติการบ้านไฟไหม้เลยนะ
ผมวางบ้านผมก็ได้
โอเคตอนนี้
พี่บอสผมมีข้อเสนอฮะ
ครับผม
ค่ามาม่าฮะ
ไม่
ครับหยิบขวานขึ้นมาแล้วครับมาม่าอยู่ไหนจ้ามาหาพี่หน่อยส่
ไม
โอิเคป่ะเดี๋ยวเราไปที่ระวางกันพี่เป้ป่ะ
เนี่ยพวกเราไปกันเลย
ไม่ไม่
พี่เป้ครับไปที่ระวางกัน
มาม่าอยู่ไหน ครับเอาตรงนี้เลยไหม
นู่นตรงที่ผมเคยพาพี่เป้ตกลงไปตายกันแล้วตกตายหมู่พี่ไอ้ตรงที่กำใดใครก่อกำนั้นย่อมตามสนองอะฮะ
อ๋อโอเคจำได้ละ
<laughs>
อยู่ตรงไหนอะพาไปหน่อย
นี่ ไหนลองดิ ฮึบขึ้นทันโอเค โอเคพอฮะมาไปเขาบอกเขาไปโยนลงทะเลพี่ห้ามโยนลงอ่างน้ำเล็กๆครับ
น้
โอเคมาลองกัน มันจะกลายร่างจริง
แซงแล้วแซงโบ๊ทคุงแล้วแซงโบ๊ทคุงแล้วโอ้โหโบ๊ทคุงวิ่งช้าอย่างนี้เป็นคนหรือเป็นเต่าฮะ
ผมนึกว่าเต่า
ำก็สิ่งที่พี่โรถเรียกมาเต่า
เต่าไง
ค่ามาม่าฮะ
เงยเต่า
อยากโดนเต่าดาวร่างสามไหม
ไม่เป็นไรครับพี่เกรงใจคอมตัวเองครับ
เกรงใจมากนะ
เดี๋ยวดับฮะ ปล่อยคิงเต็มเบย
โอเค มาคอยคิงเราจะปล่อยลงน้ำ
ปล่อยคิงซอมบี้ครับยังไงครับ
ปล่อยคืนมือสู่ธรรมชาติ
3 2 1ฮึบ ไหนอะ เฮ้ยพี่จริงด้วยพี่
ไหนครับ
นี่
ตายแล้วไม่วายาก
คอยคิงซอมบี้ คอยคิงซอมบี้
In your head
เอ
In your head
in your head ซอม
zombie
บี้ซอม
zombie
บี้
E
<laughs> ทำไมยันยานวะ
E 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 R E O H โอเคตรงน้องโบทที่โพสต์มานะเขาชื่อน้องโบทนะพี่เขาว่าให้เอาคอยคิงกายร่างกายนี่จะเป็นคอยคิงซอมบี้โอเคปรากฏผลสำเร็จเย่
ครับครับน้องโบ๊ทครับ แล้วถ้าสมมติว่าพัฒนาร่างมันก็จะกลายเป็นไอ้นี่ซอมบี้ด้วยครับ
เฮ้ยนั้นก็ลองมาเวลคอยคิงดีกว่าโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเคผมจะเล่นคอยคิงครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวโบ๊ทคุงไปเวลนะเดี๋ยวพี่จะเตรียมของ
แล้วรู้สึกว่า โอเคครับ อย่า
แกเลยดอนซอมบี้ไม่เคยเห็นเลย
จะได้เห็นนี่แหละ
ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะครับไอเกลาดอนเนี่ยฮะ
โอเคแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนนึงเขาขออีวุยมาแล้วขอมาตั้ง 2-3 part แล้ว เดี๋ยว
ยังไม่เจอเบยไม่เจอสักตัวเบย
ไม่เจออีบุยเบย
เออมันหายไปไหน
ก็ขอบคุณน้องๆนะฮะที่ติดตามกันมาเนาะโหแคร์มากพวกเราแคร์คนดูมากบอกตรงพี่เป้
ก็ขอโทษด้วยนะครับที่อัพคลิปล่าช้านะพอดีว่าไปปั่นโปรเจกต์ SEO กันอยู่เนาะ
ครับผม
ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เฮ้ยโดโดลิโดเลเวล48สวัสดีจ้ามาคุยกันหน่อย
รับรองอ่ะก็คือถ้าพี่จับโปเกมอนไม่ครบตำนานไม่ครบทุกตัวพี่ก็ไม่เลิก cast แน่นอนครับเกมโปเกมอน
ได้แล้ว
อาจจะ cast ช้า cast เร็วก็น้องๆก็ เนาะ รอหน่อยรอหน่อยพี่ไม่ลืม cast แน่ รอหน่อยรอกันหน่อยเนาะจัว จูบุ
รอหน่อยนะจ๊ะ
รอหน่อยรอหน่อย
จะมี
นิดหนึ่ง นิดตึงติดหนึ่งไม่เคยได้ฟังอ่ะแต่แม่งแต่จะร้องอ่ะ
เพลงแม่งเก่ามากบ่งบอกอายุบนคุงเลยไม่ใช่แล้ว
พี่เพลงนี้เกิดตอนที่ผมวัยรุ่นตอนที่ผมไม่นี่พอดีนะผมไม่ได้แก่นั้น
จ้าเบียร์คุงครับ
ครับผม
ว่างอะครับไปกระโดดกระทืบฟาร์มกับพี่ไหมครับ
เฮ้ย กายล่างแล้ว กายล่างแล้
เห็นด้วยเห็นด้วย
ว
ไปด้วย
ไหนไหนการล้างแล้วขอดูหน่อย
ไม่ได้คอยขิงกายล่างครับสลาแมนเดอร์กายร่าง
อ้าว
พี่โบ๊ทก็บินได้แล้วพี่โบ๊ทจะเป็นคนไทยแล้ว
เป็นคนไทยบินได้
แล้วค่อยคิงของบดคุงนะครับผมบดตุง
พี่โบ๊ทตุง
บดคุงครับบดคุงครับมาม่านี่หูไม่ดีนะครับแหม่
เอาไปเอา กลับไปเรียนท่าผิดชิบหายแล้วเรียนผิดท่า ไหนผมขึ้นไหม
อ้าว
โตเกียวฟาร์มกันเถอะ
เรียนท่าอะไรครับท่าง่ายหรือท่ายากครับ
ผมเรียนท่า
ข้าต้องไอ
ผมจะติดเลทอย่างเนี้ย
ท่าดุกดิกดิกดื๋ย
พี่เป้แม่งก็พาติดเลทอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ
ดุกดิกดิกดื๋ย
โอเคให้ EP เราจะเอา EP แชร์นะใส่ให้คอยคิงคนเดียวนะครับโอเค
โอเคครับเอา
เรียกเป็นคนเหรอครับ
EXP แชร์มัน stack หลายๆอันได้ไหมฮะมันจะได้แบบแชร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ได้อะได้
้
แต่มันห่างไงรู้สึกจะห่าง
อ๋อมันจะห่างกัน ก็ถ้าใส่หลายตัวมันก็จะห่างกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่พี่มันก็แล้วก็ออกเป็นเท่ากับครับ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่ออกเป็นเท่ากับนี่สมการจะไม่เป็นจริงนะครับ
ใช่พี่
นี่เราคุยอะไรกันครับเนี่ย งง
<laughs>
นี่กูเรียนภาษาไทยอยู่ไม่ใช่นี่กูเรียนเลขอยู่หรือเปล่า
เรียนสอนโปเกมอนอยู่
โอเค
สอนโปเกมอนอยู่
ตอนนี้พี่ทำ
โอเค ตกลงว่า
แมกเนไมท์ของพี่
confirm นะเป็นคอยคิงซอมบี้โอเคนะครับ
อืม In your head
เฮ้ in your head
in your head
ซอมบี้
ต้องมี
ตอนนี้คนดูกำลังแบบว่าเป็นอะไรกันนะ
ซอมบี้ ซอม บี้ บีบีบี
เออเขาเป็นกันแค่นั้นนะผมไม่เกี่ยว
บี บี บีบี
เบียร์คุงบอกว่าเบียร์คุงไม่เกี่ยว
บี บี บี
ผมนั่งเงียบดีกว่า
บี
เบียร์คุง
โบ๊ทคุงถ้าพี่ไม่ห้ามโบ๊ทคุงโบ๊ทคุงจะทำไปจนจบคลิปเลยใช่ไหมฮะ
ซอมบี้บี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 
ทุกคนครับหยิบขวานขึ้นมาแล้วไปหาโบ๊ทกันครับ
บี บี บีอาอีโยเ
อ้าวได้
ผมไม่ใช้ขวานแล้วผมใช้ค้อนเนี่ยค้อนทอ
ฮ อีโยเฮ
อย่าให้เจอนะ
ผมเป็น skeleton ล้ำผี
ซอมบี้ ซอมบี้
มันอยู่ไหนวะ
ซอมบี้อีอีอี
จะไปฆ่าซอมบี้ซะหน่อย
อี
<laughs> อยู่ไหนวะอย่าให้เจอนะ
อา อาอีโยเฮเฮ
อย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวจะรู้สึกได้รับ
เฮ
รู้เลย
ความรัก
เฮเฮซอมบี้บี
โบ๊ทคุงพี่ว่าโบ๊ทคุงพักอะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียง cast นะครับผม
บี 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 บี
จะบี้จะบี้อย่างเดียวเลย ไปหมั่นไส้ใครมาครับ
ซอมบีบีบี
ไม่จบ
บีบี
เสียงเพี้ยนพี่เสียงเพี้ยนอ๋อ
เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน
เสียงเพิ่งหายดีด้วยนะมันเพิ่งหายดีว่า
เสียงเพี้ยนออกเสียงแบบว่าผู้หญิง
กำลังจะหายดีแล้วก็เสือกเล่นอีกซอมบีบีบี
น้องเปรมจ๋ากระทืบแล้วก็ปลูกคืนได้ด้วยนะครับไม่ใช่กระทืบอย่างเดียวนะครับ
บี
อ้าวผมถืออย่างเดียวเลยไม่ได้ผูกคืน
เอา จะย้ายแล้วไม่ใช่เหรอพี่
อ้าวมี ยังมาอ้าวอีกยังมาอ้าวอีกยังไม่สำนึกใช่ไหมยังไม่สำนึกใช่ไหมเดี๋ยว น้องเปรมคุยกับขวานพี่ไหมครับ
ซอมบีบีบี
น้องเปรมบอกชักดาบขึ้นมากูไม่คุยด้วยแล้วกูไปแล้วกูหนีกันละ
บี
หนีละกูวิ่งหนีละไอ้เหี้ยน่ากลัว
โอเค ขอคิงเวล10เองตอนนี้
เฮ้ยหรอไม่มีกันแล้วเนี่ย
โอเคเราต้องตามหาคือผมยังไม่หายจากหวัดดีนะก็อยากจะ
พี่โบ๊ทหายไปไหน
cast อะอยากจะ cast อะทำไมอะอยากจะเล่นอะ <laughs> แต่ยังไม่หายดีเลยโอเคฮะ
พี่โบ๊ทหวัดดี
ไปหาโบทคุงดีกว่า
ยังไม่หายหวัดดี แล้วพี่โบนิสัยไม่ดีนะฮะ
มาม่าต้มเห็นโบทคุงอยู่แถวนี้ไหมครับหาไม่เจอเลย
แหม
ไม่เห็นเลยครับ
ซอมบี้บีบีบี
กูเริ่มรำคาญในซอมบี้นี่ละเดี๋ยวก่อน
บี บี
เดี๋ยวอย่าให้เจอนะ อย่าให้กูเจอ กูจะเล่นแม่งให้หนัก
เล่นอะไร
เคยฟังเพลงป่ะ
ซอมบี้ บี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 
บีไม่เลิกใช่ไหมพี่
เครียดกับพี่โบ๊ท เครียดกับพี่โบ๊ท
ตอนแรกหวัดโบทก็จะหายแล้วนะฮะเสียงเริ่มดีขึ้นแล้วผมว่าพรุ่งนี้เป็นหนักกว่าเดิมแน่นอนว่าไอ้บี้บี้มันเนี่ย จะไปบี้มันแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ไออีโอเฮ
ก็สำหรับแมปนี้ไอ้สำหรับโปเกมอนนี้เราก็ไม่ได้ cast นานเลยนะก็ตอนนี้ก็กลับมา
ครับ
cast กันแล้วแล้วก็อาจจะได้เห็น
เฮ้ยผมเจอพี่โบ๊ทแล้วคนพบเป้าหมาย
อาจจะได้เห็นภาพจากกล้องพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่ได้ทำการลงตัวแฟบๆมาแล้วนะครับ
ครับ แฟบแฟบทั้งคืนเลยพี่เป้ฮะ
แฟบๆทั้งคืนครับผมอัดคลิปไงครับแฟบๆไงครับ
ตอนนี้ผมก็แฟบแฟบอยู่ครับพี่
ชื่อโปรแกรมอย่างงงนะครับมันเป็นชื่อโปรแกรมครับโปรแกรมแฟบๆนะครับ
ชื่อฟ้าพี่ผ่านไปได้
มันโปรแกรมมันชื่อแฟบโปรแกรมมันชื่อแฟบไหมอะพี่
จริงๆมันออกเสียงว่าแรปครับแต่ว่าถ้าออกเสียงเร็วๆก็จะเป็น
แฟบแฟบ
แรป
ซอมบี้
แรปอย่างเงี้ย
ซอมบี้ซอมบี้เฮ้
อ้าวพี่เบียร์เจอบอสไม่บอกผมเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยค่ะ ลมออกไม่ทัน
คิดถึงซอมบี้คิดถึงจิมมี่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่รู้มันมา
เอ้ย
โต
จิมมี่นะ
มาม่า
โอ้ my ไอ
ก็พี่เบียร์ทำหล่นเนี่ยผม
ไม่คิดถึงซอมบี้บี
มึงจะคืนไหม คืนไหม
ซอมบี้บี บีบี บีคลิปนี้ใครรำคาญ
โบ๊ทคุงครับ
โนฟี่
ผม
ยกมือครับรำคาญยกมือครับ
ซอมบี้
เป็นเอามากอ่ะเป็นอะไร
บี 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 บี
บอกแล้วนะเวลากิ
คืนนี้พี่ทั้งคืนพี่
นยาให้เขย่าขวดด้วยไอ้ที่ตกตะกอนอยู่เนี่ยมันทำให้สมองเสื่อมเข้าใจไหม
บีโอ้บีบีบีบูบีบูบี โอ้ย
มาม่าต้มพาผมไปหาโบ๊ทคุงเลยครับ
กำลังค้นหาเขาอยู่ครับ
ผมคิดถึงโบ๊ทคุงมากเลยครับ
แต่ที่จะพี่เอามืออุ่นมาตบหน้าผมเหรอครับ
ไม่ใช่ครับขวานพี่คิดถึงโบ๊ทคุงมากเลยฮะอยากจะคุยด้วย
ซอมบี้บีบีบี
อยากให้กูเจอนะเดี๋ยวกูวิ่งหามันกันไม่รู้แล้วล่ะหาละอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจ้า
ผม
ซอมบี้
ถ้าที่พี่โบ๊ททนอยู่น่าเป็น
บี บี บี
ไหมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับโอ้น้ำตาจะไหล
ฆ่ามันครับ
ขอแชร์นะคะ
เจอเบียร์อ๋อไม่ใช่แหมกำลังจะเอาขวานจามอะ
ซอมบี้ บีบี
ไม่เอาพี่ขวัญตามไม่ดีเดี๋ยวผมเป็นหวัด
เอ้า
อ๋อขวานจามนี่ไม่ดี
เฮ้ยไม่
ตึงโป๊ะเจอมุกนี้เข้าไปพูดไม่ออก
ได้เป็นนี่อะเบียร์ซอมบี้บีบี
เดี๋ยวจบอีก
บี บี
เบียร์เบียร์เราหาโบ๊ทให้เจอกันเร็ว
เขาผู้นั้นต่อไป ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนผมจะไล่ฆ่า
ช่วงนี้คอมพี่ก็กระตุกกระตุกหน่อยนะขออภัยนะพอดีโหลดเกมมา cast เยอะ ซื้อเกมไป cast เยอะโหลดเกมไป cast เยอะเหมือนโหลดของเถื่อนเลย
เออนั่นนี่ครับ
โอเค ซื้อเกมแล้วก็โหลดเกม
พี่โบ๊ทเลยของเถื่อนพี่โบ๊ทโหลดของเถื่อน
ถุย ของเถื่อนหาย
ไม่ดีเลยพี่โบ๊ท
ของจริงทั้งนั้นครับผม
นั่นเอง นั่นเองนั่นเองนะมา
ของจริง
นั่นเองของเองนะมาม่าไม่ใช่ของพี่เลยอ่ะ
ครับ
ของผมไม่เคยโหลดเกม ที่ผมไม่โหลดเพราะโหลดเล่นไม่ได้เลยไม่โหลด
บอสคุงเขาบอกว่าเกมเขาเป็นเกมแท้ทั้งนั้นครับผมเกมแท้แบบแคกอะครับ
เดินเรียนไง
เฮ้ย พี่ ไอเกม
อ๋อเล่นนะครับบอสคุงเขาซื้อเกมแท้หมดครับ
ของผมก็เกมแท้นะ
ไม่ซื้ออย่างเดียวนะพี่เขาให้มาด้วย
เออมีคนให้มา ไม่มีให้พี่เลยให้บอสคุงคนเดียวน้ำตาจะไหลขอแชร์
ถุย ไม่มีให้พี่เลยแห่ฝากไว้ให้พี่เป้ด้วยนะครับ
อ้าวเหรอมีด้วย
ของเกมผมของผมมันส่งตรงเลยนะส่งตรงจากเน็ต
โอ้ตายทีเดียว
ส่ง อืม
ธาตุน้ำไหม
ไหนไหนอยากเห็นเก
มาม่านกไฟ
ซอมบี้อ่ะ
ไม่เพี้ยนหรอกครับ
เก
มี
เกราดอสเกราดอสพูดไม่ครบ
เกมส่ง
เกซอมบี้ที่ดูน่ากลัวนะครับแบบดูบอกว่าเป็นซอมบี้ที่ชอบการตุยเป็นพิเศษ น่ากลัวจริง
เกมมาทำไมอ่ะ
มาม่ามาดูนี่มาม่า
ลองท่าใหม่ดิ
หาพี่โบ๊ท
เฮ้ยท่า
หาโบ๊ทคุงไม่เจอเลย
ผมจะราคาพี่โบ๊ท
บินมารอบเกาะแล้วเนี่ย
ซอมบี้ บีบี
ผมว่าพี่โบ๊ทอยู่แถวภูเขาแน่นอน
บี บี บีบี
ไม่บ้าก็บ้าเอาจริง
ซอมบี้
อ๋อจะถามแน่นอนฮะพี่โบ๊ทวันนี้เป็นไรฮะ
แม่งทั้งคลิปจนจบคลิปเนี่ยคำว่าซอมบี้บีบี
ๆไม่น่าร้องเพลงนี้เลยรู้สึกผิดขึ้นมาแล้วอะ โอ้ยจะบ้าตายโอ้ยอีวากโอ้แหลกแหลกแล้วครับไปแล้วฮะ frame rate ตกครับ frame rate
อีวาพี่ผมรู้อีวามันทำไมผมว่าอีวาพี่รู้ป่ะ
ทำไมครับ
อ้า
มันล็อกพี่มันเลยวาก
มันล็อกอ๋อคือถ้าไม่ล็อกนี่จะไม่วากใช่ไหมฮะ
ไม่ล็อกก็ซอมบี้บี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 
อย่างสามนะฮะจริงๆแล้ว
เริ่มเกลียดมาละตอนแรกรักมันมากเลยตอนนี้เริ่มจะเกลียดมาละ
ต้องรอให้เราเกิดใหม่ด้วยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เจอนะ อย่าให้เจออย่าให้เจอ
เจอเหมือนกันนะพี่โบ๊ท
บอกเลย เจอปุ๊บเดี๋ยวคุยด้วยขวานอะ
กูย้ายบ้านแล้ว
ผมคุยด้วยธนู
ไม่กลับบ้านแล้ว รู้สึกว่าทุกคนนี่สมานฉันท์กันจริงๆ
เออมีธนูว่าออฟเอาธนูไหมพี่หน่อย
ผมเลย โอเคพี่
เอา power อะยิงแรงๆอะ
โอ้โห
เดี๋ยวเอ็นช้างมี
เออเอ็นทานมาเลย
กูบอกไว้เลยว่าพี่ไม่กลับบ้านนะครับบอกตรงนะ
จริงโบ๊ทไม่กลับบ้านพี่โบ๊ทไม่รอดแน่
พี่ไม่กลับบ้านนะ
ยังไงพี่โบ๊ทต้องกลับบ้านเก่า
ทำไมอ่ะ
กลับบ้านเก่าโอ้โหโหดเกินกูอีก
หิวนะ
โอ้โหผมว่าผมโหดแล้วนะ
แต่ไอ้มาม่าจะได้กลับบ้านเก่าก่อนพี่โบ๊ท ผมเล็งมาม่าอยู่
ทำไม
เด้งเอาให้อยู่
มันขโมยของไป
เอาได้ครับอันนี้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะฮะผมไม่เกี่ยวนะครับ
โอ้โหขโมยอะไรไปอ่ะ
ซอมบี้
ต้อง
ผมยังไม่ทันขโมยอะไรไปให้เลย
ไม่ต้องแน่นอน
อะไรอ่ะ ผมยังไม่ทันขโมยอะไรเลย พี่เบียร์ใส่ความผมผมขอเรียกทนาย
เดี๋ยวเรากูทำที่ขุดทองก่อนมึงโดนกูแน่
ทำที่ขุดทองเอามาขุดทองมาม่าเอาแล้ว
อาจจะอันตรายแล้ว
ชีวิตน่ากลัวในทันที โอ้ทำไมมันจับเชลก้อนยากจังเลยอ่ะ
เกียวก้อน
ใช่อะพี่ต้องจ่ายค่าน้ำมันก่อนนะพี่บอกเขาเลยพี่บอกว่า
ยาก เขียว
โซฮอล91อะพี่แก๊สโซฮอล
อันนั้นมันปั๊มน้ำมันเชลครับ
ไม่ใช่ผมบอกแก๊ส
ถ้าอยู่ข้างๆเนี่ยถาดตีหัวดังตึงโป๊ะแล้วนะ
<laughs>
อะไร
พี่
ค่อยๆเดิน
เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์ก็ได้ไป
โอ้
cast แล้วบ้านพี่เดย์ไลท์นะฮะกับออร่านะฮะเดี๋ยวเจอกันพี่
เดเซนเซอร์
ครับผมก็เดี๋ยวเตรียมที่ปิดตาไหมพี่ด้วยนะครับพอเริ่มเล่นปุ๊บพี่ก็ปิดตาเลยครับ
อ่
โอเค
พี่โบ๊ทครับ
า
นะฮะ
พี่โบ๊ทครับ
ผมรู้สึกพี่โบ๊ทกับพี่เป้จะไปเล่นด้วยกันอยู่นะ
ครับ
พี่โบ๊ทครับ
เฮ้ย
ไปเล่นด้วยกันบอสคงเล่นนะเดี๋ยวผมดูฮะอย่าใช้คำว่าเล่นด้วยกันเลยครับมันฟังดูเออ
พี่เป้ดูเดี๋ยวพี่เป้จะไปแอบในห้องน้ำฮะเดี๋ยวพี่รอ
พี่พี่
เฮ้ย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 
พี่เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยชึบชึบชึบ
ใครอ่ะ
ซอมบี้ซอมบี้เอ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 
ข้างล่างก็มันใครเอ่ย ลงไปดูหน่อยสิ
ซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยวก่อน
ซอมบี้บี
เบียร์กับมาม่าทำ
บี
นั่นไงพี่โบ๊
อะไรกันครับ
บี
ทผมเจอพี่โบ๊ทแล้ว
บี บีบีบีมึงมาดิมึง
เออ
มาดิบี บีเหรอ บินได้คนเดียวเหรอครับ
พี่เห็นไหมว่ามันเป็นฆาตกรมันฆ่าผมบอกแล้วไม่เชื่อ
อะไรอ่ะ
ฆาตกรชัดๆมาม่าต้มมีหมายจับแล้วฮะตอนนี้
อ้าว
หมายจับฮะจับมัน
ผมทำอะไรผิดนะ อ้าว
ตอนนี้ใช้บอลประมาณ6ลูกในการฉับเชลก้อนนะครับผมจับไม่ติดเลยฮะ
ซอม บี้
ไม่ติด
ซอมบี้
อ้าวได้แล้วครับอ้าวพอบ่นปุ๊บได้เลยไอตัวนี้พัฒนากลายเป็นมังกรใช่ไหมอะถ้าจำ
อื ม
ถูกต้องครับผม
ไม่ผิด โอเค หน้าตาดีไหมอะบินได้เปล่า
บินไม่ได้ฮะตอนแผ่นนี้ยัง
ได้ หรือเปล่า
ขี่ไม่ได้ฮะ
ซอมบี้
ยังขี่
บี
แย่เลย
บี
เฮ้ยแมลงวันโหตัวใหญ่มากเลย
แมงวัน
แต่ว่ามันมีชื่อท่าชื่อว่าท่าบินพี่แรงจริง
ฮ่าฮ่าฮ่า อาอีโยเฮ อีโยเฮ ซอมบี้
พี่ต้องการธนู
พี่โบ๊ทล้อผม
ซอมบี้
enchant เดี๋ยวนี้ฮะ
ค้างเลยเนี่ยพี่โบ๊ทล้อ
ซอมบี้
โอเคพี่เดี๋ยวผม
บี
แล้วเสียงพี่โบ๊ทมัน
ทำให้เลย
บี
รุนแรงจริงๆทำผมค้างเลย
บี บีบี
ผมก็ไม่ไหวกับพี่บอลละฮะ
เบียร์เบียร์ หาธนู enchant ให้พี่หน่อย
ไออีโยเฮ
แล้วเดี๋ยวเบียร์รอดักที่เตียงเลยนะ
อีโยเฮ
เดี๋ยวทุบเตียงพี่บอลให้พี่
ซอมบี้ บีบี บีบี
โอ้ยได้ thunderstone มาเอามาช็อตหัวโบทคุงได้ไหมเนี่ย
ซอมบี้บีบี
เออคิดได้นะ
บี้นะใช่ไหมพี่เออ
อาอี
ไม่มี
กลับบ้าน
โยเ
ปัญหา
มาละเดี๋ยวพี่ได้โดนบี้แน่
ฮ อีโยเฮ
โดนบี้แน่ๆ
ซอมบี้
บี้แน่
บีบีบี
โบทคุงครับ
บี บีครับพี่
เลิกบี้ก่อนได้ไหมครับไอ พลอยคิงของโบทคุงนี่พัฒนากลายเป็นเกย์ยังครับ
เกราดอนนะครับพี่ไม่ได้เกย์ฮะ
ครับเกราดอนครับพัฒนายังครับ
ยังไม่เป็นตอนนี้ยังเป็นซอมบี้บีบีบีอยู่เลยครับพี่
ต้องหัวเราะมีความสุขมากอ่ะเบียร์ธนู enchant คนละอันมาเลย
ซอมบี้บี
พี่โบ๊ทครับ
บีบี
พี่โบ๊ทครับ
มีคนเรียกพี่โบ๊ทครับ
ซอมบี้ บีบีบี
ขอ ทำนะฮะ
บีบี บี
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ผมบอกเลยว่ามันน่าจะมืด
You are no longer OP
ผมน่าจะมืด
ไม่ได้เดี๋ยว
จะกด OP ทำไมครับไม่เข้าใจฮะ
พี่ทีพีมาทำไงอะครับ
ไม่ TP หรอกครับพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
เออเอาเด้
พี่ไปทำไมครับพี่โบ๊ทครับไม่ถูกเลยนะทีพี
ซอมบี้ซอมบี้บี
โบ๊ทกูแม่งชั่วร้ายว่ะอย่าให้เจอนะเดี๋ยวก่อน
บี บี
ฟอลโลฟอลโลฮะ
ไม่รู้อะฮะวิ่งหาก่อนนะตอนเนี้ย
อีโยเฮ
มันหัวเราะมีความสุขมากเลยอะ
อีโยเฮ
เรตติ้งโบ๊ทแม่งขึ้นจนกระทั่งมาถึงคลิปนี้แหละมันจะจบแล้ว
ซอม บี้ ซอมบี้ ซอม
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับ
ขวานแตก
อุ้ย Laser Shell แรงมากเลย
พี่โบ๊ทครับ
ซอมบี้ฮะ
ว่าไงครับเรียกพี่ก็ได้ครับโบ๊ทคุงมันไม่มีสมาธิสติและสติและปัญญาฮะไม่มีอันนี้หมดแล้วฮะ
พี่เกมที่ cast นี่ Daylight ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเดย์ไลท์กับเอาลาส
น่าจะใช่นะ
เออใช่ Daylight Sensor ป่ะ
อืม
ตึงโป๊ะ Daylight Sensor
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมซอมบี้บีเก็บมาเลยวันนี้ไว้เจอตามแถว
พี่เป้
ลาบภูเขา
ผมว่าผมจะไม่ใช้ธนูแล้วล่ะ
ครับ ใช้อะไรดีครับ
เออ
ผมว่าผมจะใช้ TNT แล้วล่ะ
อืม
ระเบิดมาเลยครับ
ผมเบื่อแล้วล่ะ
ให้พี่โบ๊ท
รอโบท
อยู่ไม่ไหวแล้ว
รอโบทคงกลับเตียงอะครับแล้วระเบิดมันไปพร้อมบ้านเลยครับ
อ่ะพี่ฝันไม่ว่าผมจะกลับบ้าน
เรา จะไม่ให้แบบว่าสลายชิ้นทีละนิดเราได้สลายแบบว่าไม่เหลือผงเลย
ให้พี่โบ๊ทตายพร้อมกับสิ่งที่พี่โบ๊ทชอบที่สุด
อ่ะ
ในโบ๊ทคุง
เจ้าคิดเดี๋ยวว่าข้าจะกลับบ้านอ่ะ
ผมจะทำให้พี่โบ๊ทตาย
ซอมบี้บี บีบี
เราจะทำการหาพี่โบ๊ททั้งแมปนะครับไม่ใช่
ผมรู้พี่โบ๊ทอยู่แถวไหนแถวเททราย
ไปลงซี
แถวบ้านผม
ซอมบี้
มาตามหาพี่โบ๊ทไม่ใช่แล้ว
บี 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 บีบีบีอีโอเฮ
เป็นอะไรที่หนวกหูมากๆ
ตอนนี้
ทุกคนลงซีอีเพื่อตามหาพี่โบ๊ท
ซีอี เอาเพื่อ
ไม่ดีมั้งครับแหม เดี๋ยวก็มีคนสงสัยว่า CE คืออะไรนะครับ CE เป็นลูกอมชนิดหนึ่งครับ
เอ๊ะ
โอเคครับไปกันต่อฮะอย่าสงสัยครับไม่มีอะไรสงสัยทั้งนั้นครับต่อไปฮะ
ไม่มีอะไรฮะโอเคฮะเคลียร์
แล้ว
เทรนเนอร์
ตอนแรกเรียกโบ๊ทคุงตอนนี้เรียกไอ้โบ๊ทคุงแล้วอยู่ไหนวะ อย่าให้เจอนะเดี๋ยวก่อน
ซอมบี้บี
เป็นอะไรที่หนวกหูที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเจอ
เฮ้ยอีวี ธาตุไฟฮะอย่าเอามาให้น้องคนนั้นนะ
จับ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 
จับไม่ได้พี่เป็นของเทรนเนอร์ฮะของเทรนเนอร์
จับเลยจับเลยจับเลย พี่โบ๊ทเร็ว
ของเทรนเนอร์เหรอก็ตบเทรนเนอร์แย่งมาเลย
เอ้า ซอมบี้บีบีบีกลายเป็นเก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 ลาดอส
มันเป็นเกราดอสซอมบี้ด้วยปะ
อย่าดูก่อนพี่กำลังดูอยู่ฮะกลายร่าง
มันเป็นเกย์
แปลงร่าง
ซอมบี้
มันเป็นซอมบี้เกย์โอ้โหน่ากลัวกว่าเดิมอีก
โหเกลาดอสเกลาดอสไม่เกลาดอสซอมบี้ครับ
น่ากลัวที่ขุดอีก
เห็นมีคนเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นเกราดอสซอมบี้นะครับงั้นบอสคุณลองเอามันไปสังเวย
เฮ้ยกลายแล้ว เกลาดอสซอมบี้บี
จริงไหมเนี่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
บี บีไม่ให้ดูอย่าตาย
อยากเห็นหน้าเอามาดูหน่อย
มีการแบบมาให้ดูด้วย
เอามาดูหน่อยสิ
ซอมบี้บีบี
อยากเห็นเกย์ซอมบี้อ่ะ
บี ซอม
กลับบ้านมาหน่อยพี่โบ๊ทอยากเห็น
บี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกสีเขียวนกสีเขียว
พี่โบ๊ทเล่นแล้วผมเปิดไมค์ค้าไม่ติดเลย
นกสีเขียว ทำไมอ่ะ
หนวกหู
ทำไมเยอะ
ไมค์ค้าหนวกหู
ทำไมเยอะ
นะครับมันบอกหู
ทำไมเยอะละเยอะ
ลายเยอร์ ลายเยอร์
ละเยอะ ซอมบี้บี
ไม่จบโว้ยเครียดเลย
บี บี
น้องคนไหนที่
พี่โบ๊ท
บี
รู้สึกว่าโบคุงแม่งน่ารำคาญเชี่ยๆพิมพ์ใน description นะครับว่า แม่งน่ารำคาญเชี่ยๆ ไม่เป็นอะไรวะ
ฮะฮะฮะเปลี่ยนคำก็ได้พี่ เปลี่ยนคำก็ได้
เป็นคำเปลี่ยน
อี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 
แม่งแย่กว่าเดิมอีก
เจอพี่โบ๊ท
เด็ดเลด
โอเคฮะ
ถามกรุณาพี่โบ๊ทสินะ
เข้า part 38เท่านี้ก็ พอเนาะเดี๋ยวไปต่อที่ part 39นะฮะก็ช่วยกดไลค์ครับ subscriber นะฮะผมก็เดี๋ยววันนี้ซอมบีบีขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ตาย